รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูเชิญดูมาสิมาดูทีวีช่องนี้ ช่องนี้เป็นของทุกคนเพื่อประชาชนคือทีวีช่องสี่ใช่แล้วเป็นของน้องพี่ทีวีช่องนี้ของประชาชนช่องสี่ช่องนี้ทีวีเพื่อประชาชน
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริง ๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการตามรอยเพลงนะครับ เรามาเจอเจอกันเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์4ทุ่มครึ่งถึง5ทุ่มครึ่งที่โฟ Channel ทีวีประชาชนแห่งนี้แหละครับ ผมเอกชัยอบเชยครับ
และน้องตั๊กศศิธรค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องราวของศิลปินเกียรติยศต้นฉบับเพลง กัมพูชาที่รัก
ค่ะ
หยุดก่อนคนจน
ค่ะ
ภูษิต ภู่สว่าง
โอ้โห
นะฮะควงคู่มากับเพื่อนซีครับ วันนี้เจ้าของงานเพลงวาสนาชาวดิน เจ้าของงานเพลงหัวอกลูกจ้างหรือลูกจ้างอย่างเรา
ค่ะ
ดุสิตดุริยศักดิ์นะครับ
จะสนุกสนานเข้มข้นขนาดไหนช่วงนี้เราไปติดตามชมตัวอย่างกันก่อนค่ะ
ครับ
สตางค์ก็ไม่ค่อยจะมีดู
ฮะ
ค่ะ
ต้องไปแอบดูเขา
โอ้โห
โอ้ไปแอบ
มีรูนิดเดียวก็ต้องไปแอบดูเขา
ครับ
บางคนก็หาว่าเป็นผัวเมียกัน เอาจริง ๆ นะเขาล้อเล่นกันหรือเปล่า
ครับ
เอ๊ะจะจะพูดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา
หยุดก่อนคนจน หยุดก่อนคนจน จงหยุดดูเงาของตน
อย่าแบกความจนเที่ยวเดินลอยนาง รู้ตัวเสียบ้าง
อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา ชีวิตมีแต่เศร้า เป็นบ่าวคนเข้ามองผ่าน
เป็นอย่างไรบ้างครับ ได้รับชมตัวอย่างรายการไปแล้วน้องตาครับ
ค่ะ วันนี้นะคะ ตักดีใจมากเลยค่ะ ได้พูดคุยแบบตัวจริง ๆเสียงจริงใกล้ชิดแบบนี้ค่ะพี่เอก
ครับ นี่ฮะทั้งสองท่านวันนี้นะครับ ได้เจอเจอกันแน่นอนกับนักร้องลูกทุ่งเก่าต้นฉบับเพลงดัง กัมพูชาที่รัก หยุดก่อนคนจน ภูษิต ภู่สว่างนะครับ และอีกหนึ่งท่านเจ้าของงานเพลงวาสนาชาวดิน และงานเพลงหัวอกลูกจ้าง ดุสิต ดุริยะศักดิ์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เพิ่งจะเคยเห็นอาจารย์ใกล้ๆแบบนี้อยู่ใกล้ๆแบบนี้รู้สึกอุ่นใจยังไงไม่รู้
สวัสดีท่าน
เคยได้แต่ฟังผลงานเพลงของอาจารย์นะคะ
ครับ
วันนี้มีโอกาสได้พูดคุยแบบใกล้ชิดแบบนี้ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับตั๊กอย่างยิ่งเลยค่ะ
ฮะ
ครับ
ปัจจุบันนี้ต้องถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่กันแล้วฮะเนี่ย
ครับ อืม อายุตัวเลขเนาะ
ครับ
ก็เขินๆเหมือนกันคือตรงๆเลยก็แล้วกันนะ
ครับ
ค่ะ
หกสามแล้วครับ
หกสิบสามแล้วฮะคุณผู้
หกสิบสาม
ครับผม
ชมฮะ
ครับ
อาจารย์ดุสิตฮะ
ก็แก่เขาปีหนึ่ง
ครับ
หกสี่รับไปเลี้ยงคนแก่มาสามสี่ปีแล้ว
ครับ
หกสิบสี่แล้วฮะน้องตากฮะ
อ่าครับ ครับ
ค่ะ ถือว่ายังยังไม่แก่มากเท่าไหร่นะ
นะครับ
ยังแข็งแรงอยู่เลย
ก็ยังพอได้ครับ
ยังพอได้
ครับ
เอาอาจารย์ภูสิทธิ์ก่อนนะฮะว่าเป็นคนที่ไหนครับ
ครับผมครับ เออผมเกิดที่จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัย
ครับอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ครับ ชื่อจริง
ครับ ชื่อแหมชื่อ ไม่เพราะนะ
ครับ
ชื่อเลี้ยนสอนโต
เลี้ยนสอนโต
เลี้ยนสอนโต
อืม
เพื่อนๆก็เรียกเลี้ยน
ครับ
เลี้ยน
อ่าชื่อเล่นชื่อกะเลียน
เออ
ก็ก็
กะ
อ๋อ
เรียน
เลียน
กระเรียน
ครับ แต่ชื่อจริงเลี้ยนสอนโต
ความจริงแล้วต้องแอบสืบประวัติอาจารย์มาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ครับ
บอกว่าความจริงแล้วในชื่อเลี้ยนแต่ว่าเพื่อนๆเรียกเลี้ยนแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่หัน
อ่าครับ อืมทำไมอืม
ใช่ไหมเขาบอกว่าอาจารย์ไม่หันก็เลยเรียกเฮ้ยกระเรียนกระเรียนอาจารย์หันขวับเขาก็เลยเรียกกันว่ากระเรียนใช่ไหมแหม
ครับ ใช่ ครับ คือกะเลียนนกกระเรียนว่างั้นเถอะ
นกกระเรียน
ครับ
อ่ะอาจารย์ดุสิตฮะ เป็นคนพื้นเพที่ไหนครับ
ครับ
บ้านผมเกิดอยู่ที่อำเภอคลองขุงจังหวัดกำแพงเพชรนะ
กำแพงเพชร
อ่าแต่มาโตที่จังหวัดนครสวรรค์ประมาณสักห้าหกขวบ
อืม
ย้ายตามคุณพ่อมา คุณพ่อเขามาเอ่อได้ได้คุณแม่ใหม่มาเนี่ย
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตาม
ฮะ
ค่ะ
ตามมามากับปู่ย่าตามคุณพ่อมานะฮะ
ครับ อืม ชื่อจริง นามสกุลจริงฮะ
ชื่อจริงสะพรั่งดิสทับสะพรั่ง
สับพรั่ง
สะสะพรั่ง
ดิสทับ
สะพรั่ง
แต่มาเปลี่ยนเป็นสุรพลดิสทับที่ตอนเข้ากรุงเทพก็ประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้วมั้งเปลี่ยนชื่อเป็นสุรพล
ครับ อืม
แต่แถวบ้านเขาเรียกว่าจ้างจ้างนะชื่อชื่อเล่นชื่อ
จัง
จ้าง
จ้าง
แหม่
จอจานชื่อเล่นนะนะส่วนมากเขาเรียกที่จ้างกัน
เหมาะสมกันจริงๆเลยนะ
ครับ
เกิดมาเป็นเพื่อนกันจริง ๆ
อ่า
เลี้ยนแล้วก็จัง
อ่า
จ้าง
เออคุณผู้ชมคะ
จ้างนะ
อ่า
ชื่อแปลกมากชื่อสมัยโบราณเนาะ
ครับ
โบโบราณจริงๆครับ
ชื่อชื่อเล่น
จริง ๆ เรื่องจริงเลย
ที่บ้านทำอะไรกันฮะ ที่บ้านพ่อแม่
เออที่บ้านที่บ้านผมนี่ทำนา
ทำนา
แต่ตัวผมเมื่อไม่ได้ทำนะ
ครับ
เริ่มแรกเลยผมก็ไม่ได้ทำนาก็มาเป็นกระเป๋ารถเมล์
อืม
วิ่งแต่จังหวัดสุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลก
ค่ะ
ครับ
อืม เป็นกระเป๋ารถเมล์มาก่อน
เป็นกระเป๋ารถเมล์มาก่อนซึ่งที่บ้านมีอาชีพทำนา
ครับ ครับ แต่ผมไม่ได้ทำ
อืม
อืม
มาเป็นกระเป๋ารถเมล์ตั้งแต่อายุประมาณสักสิบกว่าขวบ
ครับ
โอ้โหตั้งแต่เด็กเลย
ครับ อ่า ตั้งแต่เด็ก แล้วก็ยาวมาก็ ออกจากรถเมล์ก็เข้ากรุงเทพ
อืม แล้วอาจารย์ดุสิตนะฮะ
ครับ
ก็
ครอบครัวประกอบอาชีพอะไร
ก็ทำนาเหมือนกันฮะ
ทำ
ทำนา
ทำนาเป็นเอ่อเป็นพื้นฐาน
นา
ครับ
แต่ตัวผมเองก็เอ่อเรียนจบป .7 แล้วก็มาบวชเป็นสามเณรทั้งสามพรรษา
โอ้เป็นเป็น
อืม
เอ่อแล้ว
เป็นเนน เป็นเนน
เป็นเป็นเณร
ครับ
สอบโดยธรรมตรีสามพรรษาแล้วก็มา
ค่ะ
มาหางานทำทีเนี่ยหางานทำแถวในนครสวรรค์
อ่า ครับ
แล้วก็เข้ามากรุงเทพอะไรเงี้ย
ฮะ
ค่ะ
หางานเป็นลูกจ้างไปเรื่อยๆเฉอยไป
อ๋อ
หลายๆหลายๆที่ว่างั้นหลายๆที่
ครับ อาจารย์ภูษิตจบชั้นสูงสุด
สูงสุดเลยป .4
ป .4 ในในยุคนั้นขั้นขั้นพื้นฐานคือป
สูงสุด
สูงสุดแล้วแหละ
.4
ถือว่าสูงแล้วล่ะ
อ
สืมัยนั้นนะ
ม ครับ หลังจากที่เราเรียนจบแล้วเราเราตั้งความหวังไว้ไหมฮะว่าเราจะทำอะไรต่อไปในชีวิต
ก็ผมเข้ากรุงเทพแล้วก็คือความหวังมีมีฮะ
อือฮึคือเรียนจบปุ๊บก็ก็เข้ากรุงเทพเลย
ตั้งแต่เรียน เข้ากรุงเทพ
อือฮึ
ครับเป็นกระเป๋ารถเมล์ที่บ้านนอกก่อน
ครับ
ค่ะ
จังหวัดสุโขทัยก่อนแล้วก็เข้ากรุงเทพมาทำงานการไฟฟ้า
ฮะ โอ้อยู่การไฟฟ้า
ครับอยู่การไฟฟ้ามาอยู่กับอา
ครับ ฮะ
อยู่กับอาได้ประมาณสักสี่ห้าปีทำงานไฟฟ้า
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่อ่าค่าตัวได้ทำงานไฟฟ้าเนี่ยยี่สิบบาทเอง
โอ้โห
ยี่สิบประมาณพศอะไรฮะ
โอ้โหอือหือพศสิบสิบสิบเอ็ดมั้ง
สิบเอ็ด
ประมาณ
ยี่สิบบาทนี่ถือว่าเยอะมากในสมัยนั้น
ครับ สมัยนั้นก็
ใช่ค่ะ
ครับ
เยอะฮะก็นานโขละ
ฮะ ครับ
นานโข
อ่า แล้วแล้วอาจารย์ดุสิตฮะ หลังจากที่จบแล้วเราตั้งจุดมุ่งหมายว่าว่าเราจะทำอะไร
จบ เอ่อจบปเจ็ดบวชเป็นเณร
ครับ
ค่ะ
ศึกจากเณรมันก็ทำงานรับจ้างอยู่แถวนครสวรรค์จะเป็นไอ้ช่างไอ้ประตูหน้าต่างเหล็กออกอะไรช่างออก
ช่างเชื่อม
อืมช่างเชื่อมอ่า
ช่างอะไรเงี้ยช่างเชื่อมอะไรเนี่ย
โอ้โห
อยู่แล้วก็ไม่มันใจมันไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยทนว่างั้นเถอะ
ครับ
คือว่าไม่ได้เป็นอาชีพที่รัก
เออ เออเออ
อ่า
ว่างั้น
อ่ามันมันยังไงอะมันมันเหนื่อยมันมันเบื่อ
ค่ะ
ฮะ
<laughs> แล้วเข้าในกรุงเทพก็ตั้งใจจะมันร้องเพลงเพราะว่าชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะ
ค่ะ
ก็มาทำมันเข้ายากเหมือนกันตอนนั้นไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่ค่อยรับ
อืม ครับ
ก็ไปทำงานอยู่ตามไอ้อ่าส่งก๋วยเตี๋ยวมั่งทำงานโรงขนมปังแถวห้วยขวางอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วไอ้โรงแป๊บน้ำมันเล็กๆแถวตอกจันทร์พันสองครึ่งอ่ะทำมาหลายที่
อืม ครับ
ก็ไม่สนใจมันไม่ค่อยชอบอ่ะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบ ทีนี้อาเขาก็พาไปฝากวงดนตรีเล็ก ๆ วงหนึ่ง
ฮะ
ค่ะ
ชื่อวงกำพลมนหนังทองสำนักงานอยู่แถวสีย่านสมัยโน้นนะ
อืม ครับ มีไหมฮะ สมัยเด็กๆที่เราแบบประกวดร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
มีฮะแถวบ้านนอกผมก็เคยร้องมา
ครับ
ก็ได้ที่หนึ่งบ้างที่ที่โปบ้าง
ฮะเออ
ที่โป
ที่โปรเลย
ที่ปก
ที่โปคือที่โหลใช่ไหม
อ่ะที่โลเลย
อ๋อ
ที่เรา
ที่โปก็คนบ้านนอกเขาเรียกโป
อืมตอนนั้นใช้ใช้เพลงของใครร้อง
อ๋อ
ส่วนมากผมจะเป็นแนวของไพรวันลูกเพชร
ไพรวัน
ครับ
ใช้เพลงอะไรของไพรวันร้องฮะ
ใช้ทุกลูกช่วงนั้นก็สะกิดใจดาว
สะกิดใจดาว
ครับ มันเพลง
ชื่อชื่อคุ้นคุ้นหู
เก่ามากฮะ
เก่า อ่าไม่คุ้นหู
โอ้โหประมาณสักหกหกสิบปีได้แล้วมั้ง
ครับ
โอ้โห
นะ
ยังจำเนื้อได้ไหมฮะ
พอพอได้ฮะ นิดหน่อย
ฮะลองลองนิดหน่อยลองลอง
นางเอ๋ยนางกลางใจ เจ้าไปอยู่หนใดทิ้งให้ไพรวันเขาคอย ดาวเอ๋ยดาวลอย บุญพี่มีน้อยจึงคอยแต่ดาวนะครับ
โอ้โห
โอ้โห ร้องในในในแบบอะไรอะฮะมันเป็นเพลง
เป็นเพลงที่มันลิเกนิดหนึ่ง
เออออกเอาจะออกลิเกเลยก็ไม่ใช่
อาลิเกพอพอจิตใจ
อ่า
ดาว พี่ได้ยินข่าวลือ ว่าน้องมีชื่อโด่งดัง อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ
อืมที่จะลิเกจ๋าก็ไม่ใช่
ใช่ครับ
จะเป็นขับเสภาก็ไม่เชิง
ก็ครับ
นะมันแบบเหมือนกับผสมผสาน
เป็น
มัน
กัน
เป็นผสมผสานก้ำกึ่ง
กล้ำกึ่งใช่ไหมคะพี่เอก
อืมนะฮะ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วอาจารย์ดุสิตนะฮะมีไหมฮะเคยสมัยเด็กๆเราประกวดร้องเพลง
ส่วนมากอ่าเวทีสมัยโน้นไม่ค่อยมีนะแถวบ้านผมอะ
ครับ
ส่วนมากจะเป็นงานบวช
ฮะ
อ่าก็ตามตามบวชมั่งแล้วก็งานแต่งงานบ้างตามบ้านอะ
ครับ
คุณอาก็พาขึ้นรถจักรยานไปบ้านไหนก็มีประกวดกันในบนบ้านนั่งบนบ้านเนี่ยไม้ไม้หน้าเกียะร้อง
อ่า
ค่ะ
บนบ้านเนี่ยเด็กๆมีก็ประมาณสิบคนยี่สิบคนประกวดกันเองอะไรเงี้ย
อื
<laughs> ร้อง
ม
อาจารย์ชอบร้องเพลงอะไรตอนนั้น
ที่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะมันมีสองแนวนะ
มี
ครับ
ลูกกรุง
สองแนว
ฮะ
ตอนนั้นสุเทพธานินอะไรพวกนี้เขาดังชลินอะไรพวกเนี้ยเขาดังไอ้ลูกทุ่งลูกกรุงดังเปิดวิทยุพอๆกันนะคลื่นอะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่าพอๆแล้วก็มีแนวจันก้านสสองแนวนะลูกกรุงบ้างก้านแก้วสุพรรณบ้างอะไรเงี้ยร้อง
ก้านแก้วสุพรรณ อืม เราเวลาไปประกวด
ส่วนว่าจะถ้าประกวดจะร้องเพลงอาจารย์ก้าน
ที่แบบ ฮะ เพลง
อ่าเพลงอาจารย์ก้านแก้วสุพรรณ
เพลงอะไรฮะ
เอ่อรอยไถแปรอะไรพวกนั้นนะ
รอยไถแปล
รอยไถแปร
อะสักหน่อยสักหน่อยฮะ
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย เป็นหวัดจริงๆคนนี้
โอ้โห อันนี้เป็นหวัดเหรอคะเนี่ย
เป็นหวัดเสียงเสียงมันแห้ง
นี่ขนาด
อาจารย์
หวัดเลยสิ
เป็นหวัดนะฮะ
หวัดเดี๋ยว
พอ
ขน
ฮะ
มาก
ขนาดเป็นหวัดนะ
เป็นหวัด
เสียงยังดีขนาดนี้
ครับต้องเรียนถามแบบดีทั้งสองท่านนะฮะว่า
ครับ
ในครอบครัวของเราเนี่ยเอาอาจารย์ภูษิตก่อน
ครับผม
ครอบครัวมีทั้งหมดพี่น้องมีกี่คนฮะ
คือพ่อแม่ผมพี่น้องนี่มีสิบเอ็ดคนทั้งหมดครับ
ๆโอ้โห
โอ้โหสิบเอ็ดคนนะฮะ
สมัยก่อนอยู่บ้านนอกเนี่ย ลูกจะดก
อืม
พ่อแม่ไม่ได้ทำอะไรกันนะ
อ๋อก็อ๋อเขาเย็นเขาเย็นมืดมืดไม่ได้ทำอะไรก็นอน
อ่า จะจะดกมากครับ
คุณพ่อคุณแม่หนูก็บอกแบบนี้
ครับ
เวลาทะเลาะกันเนี่ยก็
ครับ
ก็เข้าไปคุยกัน
อ่า
ครับ
อะไรแบบนี้ลูกดกอ่า
ครับ มันธรรมดาฮะ
อ่า
แต่สิบเอ็ดคนนี่มันเยอะมากๆเลย
โอ้โหเยอะมาก
เยอะฮะ
นะคุณผู้ชมค่ะ
ผมเป็นคนที่สิบเอ็ด
อ๋อเป็นคน
อ๋อคนสุด
สุดท้องเลย
สุดท้องอืม
สุดท้อง
แล้วคนโตยังยังอยู่ไหมฮะตอนนี้
ไปหมดแล้วฮะ ไปไปไปที่เดิมหมดแล้วครับ
ไปที่เดิมหมดแล้ว
ครับครับ
มีไหมฮะมีพี่น้องเราไหมที่แบบมาชอบร้องพงร้องเพลงอะไรแบบเราเนี่ยฮะ
อ๋อก็มีส่วนมากจะมีมีผมนี่แหละ
มี
คน
ที่ชอบ
คนเดียว
เดียว
ครับ คนเดียว แล้วก็มีพี่ชายก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ฮะ
แต่ก็ยังร้องบ้างนิดๆหน่อยๆ
อืม
ครับ คือผมเนี่ยเป็นคนสุดท้องแล้วก็ชอบร้องเพลงมาก
ครับ
อยู่บ้านนอกก็ร้องตามขึ้น
ขึ้นต้นไม้ต้นอะไรนะ
รถเมล์มั่งไอ้รถ ไปกระเป๋ารถเมล์ผมก็ร้องไปใน
ก็ร้อง
แต่ว่า
ใจร้องไปอย่าง
อืม
พี่เอกค่ะ
เงี้ยครับ
ครับ
รถเมล์กระเป๋ารถเมล์สมัยก่อนเนี่ยเขา
ฮะ
ครับ
ก็จะเปิดเพลงกันในรถเมล์
อ่าถูกต้อง
ฮะ
แล้วก็อาจจะคุ้นเคยฟังจนเพลินแล้วก็ร้องไป
ครับ
อืม
ด้วยเพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างนี้ตอนเด็กๆใช่ไหมคะ
ร้องร้องตามไปด้วย ครับครับถูกต้องครับ
อาจารย์ดุสิตนะฮะ พี่น้องมีกี่คนฮะ
เออจริงๆเนี่ยผมมีเอ่อพ่อแม่เดียวกันมีมีสองคน
ครับ
ผมคนโตและคนน้องก็เสียชีวิตตั้งอย่างเล็กเลย
อ่า
อ่ามีแค่สองคน
ก็เลยเราเป็นลูกโทนมาตั้งแต่เล็กๆ
อ่าลูกทนกับ
นะฮะ
เพราะคุณแม่แกไม่ค่อยสบายเป็นโรคผอมแห้งแล้วมีลูกต่อไปก็คงจะลำบากอะไรเงี้ยก็มีแค่สองคน
อืม น้องตั๊กฮะ สมัยก่อนวงดนตรีอะไรที่ดัง ๆ แล้วแบบไปเปิดทำการแสดงแถวแถวสุโขทัย
ผมอยู่บ้านนอกนี่ไพวันมาสมัยก่อนนะฮะเขาจะโทรโข่งมาเลยตีกลองในรถบัสเลยนะ
โอ้
ตุ้มต้อมตุ้ม
ค่ะ
อืมครับ
ต้อมตุ้มต้อมวันนี้ไพวันลูกเพชรจะมาแสดงวิกนั่นวิกนี้
อ่า
ผมจะต้องแต่งตัวแล้ว
อือหือ
โอ้โห
ต้องไปดูขอดูไพวันให้ได้
ครับ
ยังไงต้องขอดูให้ได้ตัวจริง
คือในยุคนั้นไพรวันลูกเพชรคือดังที่สุดละอืม
โอ้โหดังมากเพลงหวาน ช่วงนั้นสตางค์ก็ไม่ค่อยจะมีดู
ฮะ
ค่ะ
ต้องไปแอบดูเขา
โอ้โห
โอ้ไปแอบดู
มีรูนิดเดียวก็ต้องไปแอบดูเขา
ครับ
ครับ
บัตรผ่านประตูกี่บาทฮะตอนนั้น
ก็ก็ประมาณสักยี่สิบบาท
โอ้โห
สามสิบบาทห้าสิบบาท
ยี่สิบบาท
เต็มที่ห้าสิบบาท
ถือว่าแพง
อืม
ถือ
นะคะ
แพง
ถือว่าแพง
พี่เอกเพราะ
คนเยอะไหมคนเยอะไหมเวลา
อะแพง โอ้เยอะครับเต็มฮะเต็มเต็มวิกเลย
โอ้
เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการได้ดูไหมแบบเต็มๆหรือว่าก็นิดนึงก็ยังดี
โอ้โหมีความสุขมาก ได้เห็นไพวันและชื่นใจ
อือหือ
ฮะ
กับคือตอนนั้นผมรักรักมากและ
แสดง
เป็นนักร้องในดวงใจ
แนวไพวัน ในดวงใจจริง
อ่า
ๆ ก็ เป็นนักร้องได้ทุกวันนี้คือแนวไพวัน
ครับ
ผมชอบมากที่สุด
แนวหวานๆแบบเนี้ยนะฮะ
ความหวานครับลอง
และแถบนครสวรรค์นะฮะอ่าดุสิตฮะ
ครับ
มีไหมดนตรีที่เราแบบชอบไปดูตอนเด็ก
ที่ตอนนั้นเนี่ยนักร้องในดวงใจที่ผมเคยประกวดอย่างเพลงอาจารย์ก้านอะไรเงี้ยก็
ๆครับ
ไม่ไม่เคยดูแต่เป็นอาก็พาไปดูวงหนึ่ง
ครับ
วงคำลนสัมพุนานนท์
อ๋อคำรณฮะ
ไปเล่น รอบบ่ายที่วิกเฉลิมชาติในตัวเมืองนครสวรรค์นะนะ
ครับ ครับ
ไปดูรอบบ่าย ก็เขาพาไปดูแต่ผมไม่เสียตังค์กับมันเด็กอะ
ค่ะ
อ๋อเป็นเด็กอยู่นะ
เด็กเข้าฟรีอะไรแบบ
มันเด็กไม่เข้าฟรี
ครับครับ
นั้นค่ะ
เข้าฟรีดูคำลนนั่นแหะครั้งเดียวนะฮะ
อืม คำรณโอ้เก่ามากนะ
เก่ามา
เก่าเก่ากว่าไพวันอีกนะ
เก่ากว่าฮะเก่ากว่า
คำลน
แต่ฮะ ในวัยเด็กฝันอยากจะเป็นอะไรนะฮะเอาอาจารย์ภูษิตก่อน
ค่ะ
เออ
ฮะ
เด็กๆก็อยากใฝ่ฝัน อยากก็ก็ใจจริง ๆ แล้วก็ร้องเพลงนี่แหละ
คือเราชอบร้องรำทำเพลง
อยากเป็นนักร้อง
ชอบชอบมาก
อืม
เด็กๆก็ สมัยเด็กๆอายุปั๊บเจ็ดแปดขวบผมก็เริ่มร้องเพลงแล้ว
ครับ
ครับ เริ่มร้องเพลงอยากจะทำไมอยากจะเป็นนักร้องเมื่อไหร่จะได้เป็นสักทีเงี้ย
ค่ะ อาจารย์ไม่อยาก
อ่า
ครับ
เป็นทหารเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้ที่เขา
เออ
อันนั้น
รับราชการอะไรอย่างนี้ตอนเด็ก
ครับ
อันไม่ไม่ค่อยคิดไม่คิดเลย
ๆไม่คิดเลย
ไม่คิดเลยไฟ
ตั้งใจแน่วแน่เลย
ไฟฝันแน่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 นอนเลยว่า อืมอยากเป็นต้องเป็นนักร้องให้ได้
อือหือ
พ่อแม่เราส่งเสริมไหมฮะ
ไฟฝัน
เป็นนักร้อง
ก็พ่อแม่เขาไม่เคย ไม่เคยที่จะขัดฮะ
อืม ก็คือเราเราอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่ตามใจ
อ่าและแล้วแต่ เขาก็ ส่งเสริมตามใจ
อืม
ยังไงก็ได้
ฮะ อาจารย์ดุสิตแล้วฮะ ในวัยเด็ก
เหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกันเป๊ะเลย
เนี่ยไม่ไม่เคยเล่ากันมาก่อนนะ
ครับ
ครับ
เนี่ยเพิ่งมารู้กันเองเนี่ย
ไม่
อืม
เหมือนกัน
ได้เตรียมกัน ไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
เตรียมกันมาก่อน
เตรียมกันเลยเหมือนกัน
ครับ
ก็คืออยากเป็นนักร้อง
ก็
ครับ
ทางญาติญาตินะทางอาผมพ่ออะไรพวกนี้นะเขาเห็นว่าเสียงมันดี
ฮะ
ผมเคยลองตามโรงเรียนทำอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เขาเสียงดีน่าส่งเสริม พาไปตามงานบวชงานอะไรเงี้ย
อืม
แบบเดียวกันเลยเนี่ย
เอาละฮะน้องตั๊กครับ
ครับ
ค่ะ
ในเมื่อทั้งสองท่านนะฮะเล่าถึงเรื่องราวที่อยากจะเป็นนักร้อง
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวการเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งของทั้งสองท่านนะครับ ทั้งอาจารย์ภูษิต ภู่สว่างและอาจารย์ดุสิต ดุริยศักดิ์สักครู่เดียวแล้วกลับมาครับ
อกเอ๋ยหัวอกลูกจ้างอย่างเรา
ครับ
ชีวิตมีแต่สาว
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริง ๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ในหนึ่งวันเรารับประทานอาหารเข้าไปหลากหลายประเภทนะคะ แต่คุณค่าของอาหารนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเภท หรือว่าราคาของอาหารมื้อนั้นๆ แต่ขึ้นอยู่กับคุณประโยชน์ที่ร่างกายของเราจะได้รับต่างหากค่ะ วันนี้ตักมียาสมุนไพรไทยจีนที่ช่วยปรับความสมดุลในร่างกายมาฝาก ซึ่งทานแล้วจะช่วยบำรุงสุขภาพให้แข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย นั่นก็คือยาสมุนไพรตราเอ็นดีนั่นเองค่ะ ศาสตร์แห่งสมุนไพรจีนธรรมชาติตำรับโบราณ ที่สืบทอดจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน ได้พัฒนามาเป็นยาสมุนไพรชนิดแคปซูลตราเอ็นดีซึ่งผ่านขั้นตอนการผลิตที่ทันสมัย สะอาด ปลอดภัย ด้วยหลักแมคโครไบโอติก โดยผสมผสานธัญพืชต่างๆ หลายชนิดเข้าไป เพื่อให้ได้คุณค่าทางอาหาร และสรรพคุณทางยาไปพร้อมกันค่ะ สนใจสั่งซื้อยาสมุนไพรตราเอ็นดีได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
บองสรันโอนแม่คุณ เหมือนมี